สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมิสแนทนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะเราเกิดสถานการณ์นะคะโควิดระบาดอีกรอบหนึ่งนะคะทำให้นักเรียนต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ แต่การที่เราหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดเรียนรู้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันอยู่ที่บ้านนะคะ แต่นักเรียนนะคะต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับมิสก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบทดสอบกันนั่นเองนะคะ วันนี้ไม่ยากค่ะ เรื่องวันนี้นะคะก็คือเรื่องการทำงานนั่นเองค่ะ การทำงานนะคะก็คือนักเรียนอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยทุกคนจะต้องทำงานค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำรายได้จากการทำงานนะคะ มาเลี้ยงชีพตนเองนะคะ หรือว่าเลี้ยงชีพครอบครัวนั่นเองนะคะ ในภายภาคหน้าหากนักเรียนนะคะเรียนจบนะคะ หรือว่าจบการศึกษาจากโรงเรียนเราไปนะคะอัสสัมชัญศรีราชานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆ นั่นเองนะคะ เราก็จะต้องไปประกอบอาชีพนะคะ มีอาชีพเป็นของตนเองนะคะ เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะคะ หรือว่าเลี้ยงตนเองนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้นะคะว่าการทำงานนะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะ เราไปดูก่อนค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูกันเลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะก็คือการทำงานลักษณะของการทำงานเนี่ยเราจะเรียนอยู่สามเรื่องด้วยกันคือหนึ่งนะคะ ความหมายของการทำงานสองนะคะ ประเภทของการทำงาน ว่าประเภทของการทำงานเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีหลายอย่างหรือเปล่า หรือว่ามันมีลักษณะอย่างไรบ้าง ส่วนอย่างที่สามนะคะ ความสำคัญของการทำงานนั่นเองค่ะ ความสำคัญว่าทำไมเราจะต้องทำงานด้วย ทำไปเพื่ออะไรนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คืออย่างที่มิตรบอกนะคะ นั่นคือความหมายของการทำงานนั่นเองค่ะ ความหมายของการทำงานนะคะ คือเขาบอกว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียน คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเราไปทำงานเนี่ย มันจะต้องก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น สมมติเราไปทำงานเนี่ย เราก็จะได้ผลตอบรับหรือว่าผลตอบแทนคือรายได้นั่นเองนะคะ หรือเราไปช่วยพ่อคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ เราอาจจะไม่ได้รายได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขนะคะ หรือว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หายเหนื่อยนะคะ ก็คือไปช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะนักเรียน ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงประเภทการทำงานนั่นเองค่ะ ประเภทการทำงานนะคะ มีกี่ประเภทด้วยกันอ่านักเรียนลองเดาสิคะว่าประเภทของการทำงานมีกี่ประเภทด้วยกันค่ะ อ่าลองนะคะอ่าถูกต้องนะคะนั่นคือสองประเภทด้วยกันนะคะ การทำงานเนี่ยมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเลยนักเรียนเห็นไหมคะนี่ หน้าจอเราบอกไว้เลยค่ะ ประเภทแรกคือการทำงานนะคะ คือการทำงานให้ก่อให้เกิดรายได้นั่นเองนะคะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ นักเรียนเห็นชัดไหม เห็นไหม แบบแรกเนี่ยเขายกตัวอย่างมาว่าก็คือพนักงานเอกชนนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนเนี่ยเป็นลักษณะของเงินเดือนนั่นเองนะคะ สมมุติคุณพ่อคุณแม่นักเรียนนะคะ ไปทำงาน พอไปทำงานนะคะ ก็จะได้รับรายได้นะคะ เป็นเงินเดือนนั่นเองนะคะ นี่นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวรูปตัวอย่างนะคะ ก็คือพนักงานบริษัทกำลังนั่งประชุมกันอยู่นะคะ นั่นก็คือเป็นพนักงานนะคะในการทำงาน ส่วนแบบต่อมานะคะ เป็นลักษณะพ่อค้ากับแม่ค้าค่ะ นักเรียนลักษณะพ่อค้าแม่ค้าเห็นไหมซึ่งซึ่งอันนี้เขายกตัวอย่างเป็นร้านขายผลไม้นะคะ อ่าอันนี้ร้านขายผลไม้นี่ ซึ่งลักษณะแม่ค้าอยู่ตรงนี้นะคะ กำลังจัดสรรผลไม้อยู่เลยกำลังขายของ ซึ่งการขายของพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะคะ ลักษณะที่ได้นะคะ หรือผลตอบแทนที่ได้ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่ากำไรนั่นเองค่ะ ซึ่งกำไรในที่นี้ก็คือแม่ค้าหรือว่าพ่อค้านะคะ ที่มีของมาขายหรือว่านำของมาขายที่ร้านเนี่ยเขาก็จะนำเงินนะคะไปซื้ออุปกรณ์หรือว่าของต่างๆ อย่างเช่นในรูปนะคะ ก็คือนำไปซื้อผลไม้เนี่ยมาตั้งอยู่ที่หน้าร้าน แล้วก็ขายสินค้านะคะ หรือว่าขายผลไม้นะคะ แล้วก็รอให้คนมาซื้อ พอคนมาซื้อใช่ไหมคะนักเรียน รายได้เนี่ยก็จะมีการหักลบกันนะคะ กับต้นทุนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกำไรนั่นเองนะคะส่วนต่อมาการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ยังมีอีกนะคะ ยังไม่ใช่แค่สองอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนักเรียนช่วยกันคิดสิคะว่าการทำงานที่มีลักษณะแบบว่าเราได้เงินเป็นผลตอบแทน อาจจะเป็นเงินเดือน เงินรายวัน เงินรายปี หรือว่าเงินเป็นลักษณะเป็นอาทิตย์นะคะ เขาก็จะมีผลตอบแทนที่ได้ มีอะไรอีกเอ่ย นอกจากนี้ที่นักเรียนแบบเห็นชัดๆเลยที่เราเจอกันตอนเช้า แล้วเราก็อยู่ด้วยกันจนถึงสี่โมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งนะคะ นั่นก็คือ ครูนั่นเองนะคะ หรือว่ามิตร หรือว่ามาสเตอร์ต่างๆนะคะ ของโรงเรียนเรา อ่าสระอะไรคะ สระ อูนั่นเองค่ะ ส่วนอาชีพต่อไปหรือว่าการทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติเราเกิดเหตุการณ์หรือว่ามีคนมาขโมยของเรา เราจะต้องไปแจ้งที่ไหนเอ่ย หรือว่าแจ้งกับใครคะ แจ้งใครนะคะ ตำรวจนั่นเองถูกต้อง อ่า อาชีพตัดไปนะคะ หรือว่าการทำงานก็คือตำรวจนั่นเองค่ะ อ่า ตออามอะไรคะ ตาม ลออัวจอ รวดนะคะ อ่า ถูกต้อง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอาชีพอะไรอีกคะ รปภนะคะ หรือว่าพนักงานหรือว่าเรียกว่ายามนั่นเองนะคะ ก็จะมีอีก นอกจากนี้ยังจะมีเอ่อเป็นอาชีพต่างๆที่เราเห็นตามนะคะ อาจจะเป็นภารโรงนะคะ ภารโรงนักเรียนจำได้ไหมที่มิตรเคยสอนนะคะ ภารโรงก็คือผู้ที่ดูแลนะคะ รักษาความสะอาด รักษาตึกอาคารนะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ ก็คือในโรงเรียนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีอาชีพอื่นๆ หรือว่าการทำงานอื่นๆอีกนะคะ ที่นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะ หรือว่าอาจจะไปในที่ต่างๆ แล้วก็นักเรียนจะเห็นนะคะ อย่างเช่น ผู้ดูแลสวนสัตว์นะคะ เวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์ต่างๆ หรือเราไปห้างต่างๆ เราก็จะเจอพนักงาน อาจจะเป็นพนักงานขายโทรศัพท์ อาจจะเป็นพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับการเสิร์ฟอาหารอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนต่อไปเรามาดูนะคะ แบบที่สองนะคะ คืออะไร อ่า มาดูนะคะ อ่า อันนี้คือแบบที่สองคือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อันแรกคือการทำงานให้ก่อให้เกิดรายได้ ส่วนแบบที่สองคือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ อาทิเช่น โอ้โห ดูตัวอย่างก็รู้นะคะ คือการทำงานบ้านให้สะอาดนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่า เรียกเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขากำลังอะไรคะ ทำอะไรอยู่นะคะ ล้างจานนะคะ มีใครอยู่บ้านเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานบ้างคะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดนะคะ ซึ่งนักเรียนได้หยุดกรณีพิเศษนะคะ เพราะเกิดเหตุการณ์โควิด นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำความสะอาดบ้าน หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าล้างจานได้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาลักษณะที่สองคือการทำงานอดิเรกที่ชอบนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสุขความสบายใจ อย่างผู้หญิงคนนี้คือการรดน้ำต้นไม้ หรือนักเรียนอาจจะอยู่ที่บ้านอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดต่างๆนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ นอกจากนี้การทำงานที่ก่อไม่เกิดให้เกิดรายได้นะคะ อย่างเช่นการเรียนหนังสือนะคะ จะไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องทำการเรียนหนังสือนะคะ เพื่อประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ความสำคัญของการทำงานนะคะ เขาบอกว่าเหตุผลนะคะ หรือความจำเป็นของมนุษย์เนี่ยที่จะต้องทำงาน เห็นไหมนักเรียนดู เหตุผล ดูสิคะ เหตุผลแล้วก็ความจำเป็นของมนุษย์ที่จะต้องทำงาน ถ้าสมมตินักเรียนโตขึ้นไปนักเรียนบอกว่าผมไม่อยากทำงาน หรือว่าหนูไม่อยากทำงานเลยค่ะ หนูอยากอยู่บ้านดูหนังเฉยๆ กินขนมเฉยๆอย่างเงี้ย นักเรียนว่าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนนะคะ เราจะต้องทำงานนะคะ เพื่อเลี้ยงชีพตนเองนะคะ แล้วก็เลี้ยงชีพครอบครัวนะคะ เขาบอกว่าการทำงานเนี่ยทำให้เราได้รับผลตอบแทนหรือรายได้เป็นเงินนะคะ นี่ เราไปทำงานเราจะต้องได้รายได้ สมมุตินักเรียนบอกว่าเนี่ยครับผมไปช่วย ที่ร้านแห่งหนึ่งเสิร์ฟอาหารนะคะ หรือว่าผมไปช่วยเอ่อคุณลุงคนนั้นนะคะ เก็บของเก็บขยะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ผมไม่ได้รายได้ นั่นก็คือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ แต่นั่นเรียกว่าการมีน้ำใจนะคะ ในการไปช่วยคนอื่นทำงาน แต่การทำงานจริงๆเลยนะคะ ที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือได้รับผลตอบแทนเป็นเงินนะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างที่มิตรบอกไปนะคะ คือการพนักงานเอกชนทำโรงงานทำเสิร์ฟอาหารในร้านค้าต่างๆ หรือว่าทำงานในห้างนะคะ หรือเป็นยามเป็นรปภเป็นภารโรงนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานกวาดขยะนะคะ ของสถานที่ต่างๆ หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะนำเงินนี้มาทำอะไร เราจะนำเงินนี้นะคะ ไปซื้อ สินค้าและบริการต่างๆในชีวิตเรานั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราไม่อยากทำงาน ถ้านักเรียนไม่ทำงานนักเรียนจะไม่มีเงิน แล้วนักเรียนไม่มีเงินนะคะ นักเรียนไม่สามารถไปซื้อสินค้า หรือว่าไปซื้อบริการได้ต่างๆไม่ได้นะคะ เกิดนักเรียนบอกว่า อย่างนั้นผมขอเอาสิ่งของไปแลกนะคะ ไปแลกได้ไหม ผมอยากได้เอ่ออาหารร้านนี้มากเลย แต่ว่าผมไม่มีเงิน เพราะผมไม่ทำงาน ผมจะเอาเอ่อของไปแลกอย่างเงี้ย นักเรียนคะไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ ในสมัยปัจจุบัน เพราะว่าเงินเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่ปัจจุบันนี้สังคมไทยนะคะ แล้วก็สังคมทั่วโลกเป็นถือว่าเป็นการยอมรับนั่นเองนะคะ เกิดนักเรียนบอกว่าผมยาวมากเลย แต่ว่าผมไม่มีเงินตัดผมนะคะ แล้วผมก็จะไปขอให้เขาตัดฟรี นักเรียนคิดว่าเขาจะตัดฟรีให้ไหมคะ ไม่นะคะ เพราะว่าร้านตัดผมเนี่ยก็จะต้องนำเงินของตัวเองที่ได้จากการตัดผมหรือว่าการเอ่อให้ทำบริการให้ลูกค้าเนี่ยนะคะ มาเลี้ยงชีพตนเองหรือเลี้ยงชีพครอบครัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนโตขึ้นไปนะคะ นักเรียนก็จะต้องประกอบอาชีพทำงานเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้หน้าที่หลักของเรานะคะ นั่นก็คือการทำงานนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการทำงานนั่นเองค่ะ ผลที่ได้จากการทำงานของประเภทต่างๆนะคะ ต่อครอบครัวแล้วก็สังคมนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอันแรกเลยนะคะ นักเรียนดูต่อครอบครัวนะคะ ถ้าสมมติเราทำงานนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้นะคะ หรือว่าเงินนะคะ เราจะเอานำเงินนี้นะคะ มาซื้อสินค้าและบริการต่างๆ นั่นเองนะคะ อันนี้ดูนะคะ มาซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะคะ แล้วก็มีเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนั่นเองค่ะ สมมุตินะคะ นักเรียนนะคะ มีเงินนะคะ หรือว่าเอาเงินนะคะ ไปซื้อสินค้า ก็คือสมมุติเราทำงานปุ๊บเราได้รายได้มาแล้ว แล้วเราก็จะนำเงินเนี้ยไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้ หรือว่าบริการอะไรก็ได้นะคะที่ถูกต้องนะคะ หรืออาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นเอ่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ เกิดเจ็บป่วยขึ้นมา เราก็สามารถนำเงินที่เราได้จากรายได้นะคะ หรือว่าจากการทำงานนะคะ ไปใช้ได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือ ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวนะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวมีสุข เวลาเรามีเงินนะคะ แล้วเราก็เอาไปซื้อของที่ทำให้ก่อให้เกิดความสุขนะคะ เราก็จะทำให้คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าสมาชิกมีความสุขนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการที่เรามีรายได้นะคะ เราก็นำสามารถนำไปซื้อบ้านซื้อรถยนต์นะคะ หรือว่าซื้อของใช้ในบ้าน หรือว่าจะซื้อสิ่งที่เราอยากซื้อนะคะ เพื่อให้คุณภาพชีวิตครอบครัวของเรานะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ที่มีลักษณะผลดีต่อสังคมนั่นเองนะคะอ่าต่อสังคมนะคะ เขาบอกว่าการทำงานนะคะที่ต่อสังคมนะคะ ก็คือเป็นทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ประชาชนมีรายได้มากขึ้นนะคะ เพื่อใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เงินหมุนเวียนภายในประเทศนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น อาจจะเป็นการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะทำให้คนนะคะจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวภายในประเทศทำให้ประชาชนแต่ละคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ประเทศเราก็จะมีเงินหมุนเวียนในประเทศมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้ประเทศเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็พัฒนามากขึ้น ถ้าสมมตินักเรียนเอ่อมิสจะบอกนะคะ เกี่ยวกับอาชีพ หรือว่าการทำงานที่ส่งผลได้ชัดเลยนะคะ อย่างเช่นไกด์ท่องเที่ยวนะคะ สมมติมีคนมาเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะคะ จากเมืองไทยนะคะที่สามารถเอ่อพาชาวต่างชาตินะคะเที่ยวได้นะคะทำให้เอ่อการในประเทศเนี่ยจะมีเงินหมุนเวียนไหลเวียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตำรวจทหารนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาจะมีการดูแลคนภายในประเทศนั่นเองนะคะทำให้ประเทศเราสงบสุขนะคะ แล้วก็ไม่เกิดก่อการร้ายต่างๆนั่นเองนะคะ ก็คือมีการดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ อย่าง ที่สองนะคะคือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ผลต่อครอบครัวนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เราจะรู้เลยนะคะว่าผลต่อครอบครัวเราคือทำให้บ้านเราสะอาดนะคะ แล้วก็น่าอยู่อาศัย ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านนะคะ เราก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดได้ พอเรามีบ้านน่าอยู่นะคะ เราก็อยากอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ เราก็ไม่อยากออกไปไหนนะคะทำให้หยุดเชื้อเพื่อชาติได้นะคะนักเรียน และนอกจากนี้นะคะ การทำ งานบ้านนะคะ หรือว่าการทำ ความสะอาดต่างๆนะคะมันก็จะทำให้สุขอนามัยเนี่ยดีมากขึ้นทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะนักเรียนนอกจากบ้านน่าอยู่แล้วสุขภาพจะแข็งแรงอีกนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะสะอาดขึ้นนะคะต่อมานะคะก็คือผลกระทบต่อ สังคมนะคะต่อสังคมเนี่ยจะทำให้ชุมชนต่างๆนะคะน่าอยู่อาศัยแหล่งท่องเที่ยวนะคะก็ไม่มีเชื้อโรคต่างๆนั่นเองนะคะคนในชุมชนก็จะแข็งแรงมากขึ้นสมมุติในหมู่บ้านเรานะคะมีที่เก็บขยะเราทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะเราก็จะไม่ติดเชื้อโรคต่างๆมากเอ่อมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามองไปทางไหนมันก็จะน่าอยู่ถ้าสมมติในกรณีปกตินะคะยังไม่มีโควิดระบาดเนี่ยนักเรียนก็จะไปวิ่งตามสวนสาธารณะไปออกกำลังกายกับครอบครัวนะคะอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะสมาชิกในครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะเนื่องด้วยจากสุขภาพเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะ คือการทำงานนะคะนักเรียนต้องบอกก่อนว่าการทำงานเนี่ยเราจะต้องมีการประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะแล้วก็ส่งผลต่อสังคมให้เกิดความสงบสุขนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะดูความสงบสุขเนี่ยต้องเกิดขึ้นต่อสังคมเราถ้าสมมตินักเรียนทำสิ่งที่ไม่สุจริตนะคะหรือว่าบุคคลที่นักเรียนรู้จักทำสิ่งที่ไม่สุจริตนะคะมันจะไม่เกิดความสงบสุขนะคะสังคมมันจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะคะอาชีพที่ยกตัวอย่างมาใน PowerPoint นี้นะคะคืออาชีพค้าขายนั่นเองค่ะนี่ดูค้าขายอ่านี่จะเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะขายอะไรก็ได้นะคะที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าสุจริตนั่นเองนะคะส่วนอาชีพอีกอันหนึ่งก็คือครูนั่นเองนะคะหรือว่ามิตรนะคะหรือว่ามาสเตอร์ต่างๆนะคะที่คอยสอนนักเรียนนั่นเองค่ะอาชีพก็มีหลากหลายมากมายนะคะที่สุจริตนะคะนักเรียนลองยกตัวอย่างนะคะมีอาชีพอะไรบ้างเอ่ย อ่ะมิตรบอกไปแล้วมีครูมีทหารมีตำรวจมีพยาบาลมีคุณหมอมีสถาปนิกนะคะหรือว่าภารโรงหรือว่าอาจจะเป็นแม่บ้านนะคะที่ทำความสะอาดตึกเรานะคะพ่อค้าแม่ค้าอาชีพไหนนะคะมีความสำคัญเท่ากันหมดนะคะนักเรียนไม่มีอาชีพไหนต่ำไปกว่าอาชีพไหนเลยแล้วก็ไม่มีอาชีพไหนที่สูงมากๆเลยนะคะนักเรียนเพราะทุกอาชีพเท่ากันหมดทุกอาชีพต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันและกันนะคะอย่างเช่นอาชีพมิตรมิตรเป็นครูใช่ไหมคะนักเรียนคะมิตรไม่ได้สูงกว่าอาชีพอื่นๆเลยนะคะมิตรก็มีอาชีพเท่ากันกับคนอื่นเหมือนกันนะคะหรือว่ามีการทำงานเท่ากับคนอื่นเหมือนกันมิตรก็จะต้องมีการพึ่งพาอาศัยอาชีพอื่นๆอย่างเช่นสมมติ มิตรหิวข้าวมิตรอยากซื้อผลไม้มิตรอยากซื้ออาหารต่างๆมิตรก็จะต้องไปตลาดค่ะนักเรียนพอมิตรไปตลาดแล้วนักเรียนมิตรก็จะต้องไปซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเห็นไหมคะนักเรียนพอทีนี้ อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมันเท่ากันแล้วมันจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันไม่มีอาชีพไหนที่อยู่โดดเดี่ยวนะคะโดยไม่มีการพึ่งอย่างเช่นทำธุรกิจนักเรียนก็จะต้องไปทำธุรกิจกับคนอื่นเหมือนกันจะต้องไปทำธุรกิจแล้วก็มีคนมาซื้อมาขายเราเหมือนกันเราไม่มีอาชีพเดียวในโลกนะคะหรือว่าไม่มีอาชีพไหนที่รู้สึกว่าสูงที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะแล้วก็มีผลดีต่อสังคมทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือห้ามเหยียดหรือไปว่าอาชีพอื่นต่ำต้อยกว่านะคะเพราะทุกอาชีพมีค่าหมดมิตรจะสอนอยู่เสมอว่าให้ขอบคุณป้าแม่บ้านให้ขอบคุณคุณภารโรงให้ขอบคุณลุงยามเพราะเขาถึงแม้เขาจะทำงานเพื่อให้ได้รายได้แต่ทุกคนใจดีแล้วก็สามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ตลอดเวลาอย่างแม่บ้านของเรานะคะก็คือมีการช่วยเหลือหากนักเรียนมีการขอความช่วยเหลืออย่างเช่น นักเรียนเข้าห้องน้ำเกิดอุจจาระนะคะหรือว่าปัสสาวะนะคะนะคะว่าคุณพ่อเอ่อแม่บ้านนะคะก็จะมาช่วยเหลือนักเรียนนะคะ เรานะคะมาร่วมกันช่วยกันวิเคราะห์นะคะเหตุการณ์เหล่านี้นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เขาบอกว่านักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เหตุการณ์เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ จากนั้นจำแนกข้อความโดยนำตัวเลขหน้าข้อความนะคะมาลง ในตารางความสำคัญอืม เขาบอกเลยเนี่ย ดูการประกอบอาชีพ จากนั้นเนี่ยให้ทำอะไรคะ จำแนกข้อความแล้วนำอะไรตัวเลขนะคะมาเติมลงในตารางให้สัมพันธ์กันนั่นเองอ่ะเรามาอ่านทีละบทความก่อนอันแรกเลยเขาบอกว่า สมหญิงมีอาชีพขายผลไม้อยู่หน้าโรงเรียนอืม ในตารางเนี้ยเขากำหนดให้คือมีการประกอบอาชีพสุจริตสุจริตอืมสุจริตนั่นก็คือการประกอบอาชีพถูกกฎหมายนะคะส่วนการประกอบอาชีพไม่สุจริตคือผิดกฎหมายนะคะถ้านักเรียนทำอาจจะถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกตำรวจจับได้นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูข้อหนึ่งสมหญิงมีอาชีพขายผลไม้อยู่หน้าโรงเรียนนักเรียนว่า เป็นอาชีพที่สุจริตหรือไม่สุจริตคะตอบ ตอบอะไรเอ่ยสุจริตหรือไม่สุจริต ถูกต้องค่ะสุจริตนั่นเองนักเรียนก็นำเลขข้างหน้าข้อความนะคะนั่นก็คือหนึ่งนั่นเองมาเติมตรงนี้อ่าเลขหนึ่งนะคะโอ้โหมิดอาจจะเขียน เบี้ยวๆหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวมิดลบดีกว่ามันน่าจะ ไม่สวยนะนี่อ่าเดี๋ยวลบเขียนใหม่นะ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่ออกนะว่าเป็นเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งนะอ่าก็ยังไม่สวยดีแต่เอาไปเถอะนะคะอ่ะต่อมาข้อสองดวงกมลรับจ้างขนสินค้าโดยไม่เสียภาษีออกนอกประเทศอืม อ่าต้องบอกก่อนนะคะคำว่าภาษี ภาษีหมายถึงเราจะต้องมีการจ่ายให้ประเทศนะคะ หรือว่าจ่ายให้รัฐบาลเพื่อรัฐบาลเนี่ยจะนำภาษีที่เราจ่ายนะคะ ไปดูแลแล้วก็ปรับปรุงประเทศนะคะให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะออกเอาของข้ามสินค้าเอ่อสินค้าต่างๆนะคะ ข้ามประเทศต่างๆ หรือว่ามันระบุไว้นะคะในกฎหมายเราก็จะต้องมีการจ่ายภาษี แต่เขาบอกว่าดวงกมลเนี่ยรับจ้างขนสินค้าโดยไม่เสียภาษี โดยไม่นะคะนักเรียนดู โดยไม่เสียภาษี แปลว่าผิดกฎหมายหรือว่าไม่ผิดคะ ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบว่าการประกอบอาชีพ ไม่สุจริตนะคะ ตอบสองนั่นเอง ต่อมาสาม ชัยลักลอบฆ่าสัตว์ในป่าสงวน ฆ่าสัตว์เลยนะคะ ในป่าสงวนเพื่อนำมาประกอบอาหาร อย่างแรกเลยฆ่าสัตว์เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะคะหนึ่งแล้วนะ ผิดกฎหมายข้อที่หนึ่งแล้วนะ สองเนี่ยในป่าสงวน นักเรียนคะคำว่าป่าสงวนคือเป็นสัตว์ที่หายากมากๆเลยนะคะ เขาจะมีการแบบว่าให้เหลือไว้นะคะ เพื่อเป็นแบบอาจจะมี ถ้าสมมติมันตายไปหมดเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นเลย อย่างเช่นสมมติ เป็นละมั่งหรือว่าสมเสร็จอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติเราไปฆ่ามันอีกนะคะ หรือว่าควางป่าอะไรอย่างเงี้ย เราไปฆ่ามันอีกเพื่อนำมาประกอบอาหารเพื่อให้เราอิ่มอะแต่ว่าสัตว์นั้นก็จะสูญพันธุ์ไปเลยนะคะ มันก็จะผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดกฎหมายทั้งสองข้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องผิดกฎหมายแสดงว่ามันจะต้องอยู่ในอันไหนเอ่ย อาชีพไม่สุจริตนั่นเองนะคะ ถูกต้อง อ่ะ เราก็จะมาข้อสาม เติมตรงนี้ อ่า ข้อสาม อืม ต่อไปข้อที่สี่ พรสวรรค์เป็นครูสอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอน อ่า ถ้าสมมุติเป็นครูสอนนักเรียนเนี่ย เราจะต้องเป็นอาชีพอะไรเอ่ยดีนะ สุจริตหรือไม่สุจริตดีนะ เอาอันนี้ลูกน้ำใหญ่ไปหน่อยนะลูก อ๋อ เม็ดลบก่อน อ่ะ ลูกน้ำเล็กๆนะ มันจะใหญ่ไปนะลูก อ่า เป็นครูสอนที่ สุจริตนั่นเองนะคะ ข้อสี่เราก็ต้องเติมตรงนี้ อ่า ประกอบอาชีพสุจริต ต่อมาข้อที่ห้านะคะ คือพรชัยเป็นนักเรียนบัญชีที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง อ่า เขาทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นพนักงานบัญชี เพราะฉะนั้นเขาก็ประกอบอาชีพอะไรคะ สุจริตนั่นเองนะคะ ข้อห้าตอบอันนี้ อ่า ข้อห้าตอบอาชีพสุจริต อ่า อ่า มาข้อสุดท้าย ชัยวัฒน์รับจ้างตัดไม้พยุงเพื่อนำไปแปรรูป อือหื ไม้พยุงนะคะ ซึ่งจะต้องบอกก่อนนะคะว่าไม้พยุงนะคะอาจจะเป็นเอ่อเป็นต้นไม้นะคะที่อาจจะเอ่อปลูกไว้เพื่อสงวนนะคะ หรือว่ามันเป็นต้นไม้ที่สมมติ เราตัดต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยไปแปรรูปเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกว่าเราจะปลูกต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยโตขึ้นมาได้นะคะ นักเรียนใช้เวลานานมากนะคะ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่สำหรับแปรรูปหรือว่าเอามาทำ เอ่อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าไม้พยุงนะคะ ก็คือไม่ผิดกฎหมายนะคะ ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตนะคะ ก็ ต้องผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบข้อนี้ว่าเป็นการประกอบอาชีพ อืม ไม่สุจริตนั่นเองค่ะ ตบมือให้หน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนอ่าถูกต้องนะคะ ทุกคนทำถูกต้อง มิดรู้ว่าทุกคนทำไปพร้อมกับมิดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ในการสอนเรื่องการทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีวิดีโอเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ เพื่อให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนั่นเอง ทุกคนจะต้องทำแบบทดสอบทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนเก็บของเรานั่นเองนะคะ เพราะเราไม่ได้เจอกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเอ่อ อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่ออกไปไหนนะคะ หรือว่ามีความจำเป็นนะคะที่ต้องออกไปไหนเราก็ต้องมีการพกเจลล้างมือนะคะ แล้วก็ต้องพกแมสติดตัวไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เมื่อโรคหายเมื่อไหร่นะคะ เราจะพบเจอกันนะคะในช่วงเปิดเทอม วันนี้นะคะมิดก็สวัสดีนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ